And action <laughs> ก็วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาลองเสียงไมค์เทสเสียงไมค์เนาะ อ่า แล้วก็อาจจะทัวร์บ้านนิดหน่อย <laughs> เปิดมาก็ขิงเลย นี่คือแมป Ragnarok นะครับ ผมก็จบแมปนี้ไปแล้วนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ที่ผมใช้ก็คือมีนี่ เอาแรดไปตี แล้วก็ผสมเร็กไว้ ตอนแรกจะเอาเร็กไปตี แต่ว่าไปเจอใน YouTube ว่าพวกไดโนเสาร์กินพืชเนี่ย พวกมีขนมันรับ damage ไฟได้น้อยกว่า แล้วก็ตรงนี้ <laughs> ดาร์กไซด์บ้านเรา ก็จะผสมไข่ไวเวิร์นออกมานะ ก็เปิดได้ตลอด เปิดถ้ามันผสมได้ตลอดเวลาเลย เพราะว่าไข่มันไม่เน่า ไม่บูด แล้วก็เอามาเก็บไว้ในตู้เย็นตรงนี้ นี่ แล้วก็ฟักตั้งไว้ incubate ตั้งไว้นะ ประมาณ สามสิบ นาที เอ้า อ๋อ เออ ช่วงนี้มันมี อีเวนต์ Evo ก็มันจะ boost rate ต่างๆ อี เอ็กซ์ พี Harvest ก็เก็บเกี่ยวทรัพยากรพวกนี้ แล้วก็ boost อัตราการผสมพันธุ์ อัตราการฟักไข่ นี่โกดังเก็บไดโนเสาร์ ก็ตอนแรกผมก็ว่าจะเก็บไว้ เอ่อ จับให้ครบทุกตัว แต่ว่าเล่นจบแบบแล้วก็ยัง <laughs> ยังเก็บไม่หมด ก็ ก็อาจจะทำต่อ นี่ตอนนี้มีหมึก มีพวกนี้ นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น นี่ มียูนิคอร์น เปิดมาวันแรกผมก็เจอเลย เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ ถ้ายังไม่ได้ลบนะ อืม มาต่อที่ <laughs> ตรงนี้ไวเวิร์นเนาะ เมื่อกี้นอก นอกเรื่องไป ก็คือ พอผสม เอ้ย พอ เนี่ย พอมาโยนไข่ไปตรงเนี้ย ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า incubate แต่ว่าไม่แน่ใจว่าภาษาไทยยังไง ก็เหมือนกกไข่นั่นแหละ แต่เราใช้แอร์แทน <laughs> โคตรจริง ก็ให้เหลือสักหนึ่งวิ แล้วก็สมมุติว่านะ หนึ่งวิ เดี๋ยววางไข่ เดี๋ยวผมใช้กุญแจฟักเลย เพื่อเป็นตัวอย่าง แล้วก็เอาไดโนเสาร์ที่ต้องการเลเวลมา สมมุติว่าตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวไหนดี อืม เอาเป็นยูนิคอร์นแล้วกันนะ สักตัวหนึ่ง นี่ตัวลูก โอ้ย โทษทีน้อง อืม ยูนิคอร์นในคอม เอ้ย ในคอมกับ เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้ก็ <laughs> ภาคมือถือ อ่า ยูนิคอร์น ยังไงดีล่ะ มันเกม Ark ไอ้ Ark:Ultimate Mobile เนี่ยมัน port มาจากคอนโซล ถ้าจำไม่ผิด อ่า แล้วมันก็ต่างจาก Ark มือถือเก่า เดี๋ยวไม่มีสายลุงเศร้าเลย ก็สมมุติว่าไข่ฟักเสร็จแล้ว อืม แล้วก็กด H A โอ้ ใช้ห้าคีย์ อ๋อ อ่า กด H A อืม ใช้ห้าคีย์ ช่วงไม่ ช่วงไม่มีอีเวนต์มันก็จะประมาณสิบคีย์ แล้วก็กดเคลมไว้บนก่อน เอา passive มันจะได้ไม่วิ่งหนี แล้วก็ option unclaim ยูนิคอร์นตัวนี้รู้สึกว่า อ่า แทบจะไม่ได้อัพเวลอะไรเลยนะ ตอนนี้มี point อยู่ ยี่สิบหก เวล ไข่มันเข้าไปเลย จัดเลยลูก ก็เป็นวิธีปั๊ม เอ็กซ์ พี ไว้ตีบอสอย่างนะ กองทัพแรกที่ผมเตรียมไว้มันก็ใช้ ใช้วิธีนี้แหละ ไวเบิร์นเนี่ย อ่า เวล ที่เวล ร้อยห้าสิบ มันจะ drop เอ็กซ์ พี อยู่ที่หมื่นหนึ่งเลยนะ หมื่นหมื่นแต้มเลย เยอะกว่า T-Rex แล้วก็สไปโนอีก <laughs> อะไรจะตายวะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เอาเลย เดี๋ยวผมช่วยแล้วกัน อืม สไน สไนผมยิงอยู่ที่ เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า damage อ่า นี่ กันต่อ โอเค นี่เห็นไหม ตอนนี้ เอ็ก พี สูงสุดที่มีหมื่นสี่แล้วนะ หมื่นสี่เลย อ่า อัดเลือดเลย มันจะอัดเลือดให้หมดนะ ยูนิคอร์น เดี๋ยวมันตายของหายาก มันจะไม่เอาไปสู้ มันอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนั่นแหละ แล้วก็มี rock golem rock golem ตัวนี้เวล เวลเยอะอยู่นะ ผมจับมาเวล ร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ ตอนจับไม่ได้ใช้ซัลเฟอร์จับ ใช้เป็นนี่แทน ผมไว้ดู นี่ใช้นี่ Box of Chocolate นะครับ มันจะ ตอนที่เรากด ไอ้ กดให้มันกินตอนสลบเนี่ย สมมติไดโนเสาร์สลบอยู่ เราจะจับตัวนั้น แล้วก็เอาบล็อกช็อกโกแลตเนี่ย ไปให้ไปกด กด consume อ่ะ เนี่ย กด กดแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ มีอะไรกินบ้าง ไม่มี มีแครอทไหม มี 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 โอเค เนี่ย สมมตินะ อันนี้ใส่เข้าไป แล้วก็กด consume สมมติว่าเป็น box of chocolate นะ อันนี้ แล้วกด consume แบบนี้ อ่า หยุดก่อน เดี๋ยวมันกินหมด เปลือง <laughs> อ่า แล้วค่า ค่า Taming Effect มันจะขึ้นมาที่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเตรียมไปสอง สองกล่อง แล้วก็เอาสักอย่างหนึ่งที่มันกินอ่ะ ใส่ไว้ก่อนในกระเป๋า แล้วก็ยัดช็อกโกแลตหนึ่งกล่อง แล้วก็ออกเข้าเกมหนึ่งรอบ แล้วก็ยัดเข้าเกมมาใหม่ ยัดช็อกโกแลตอีกหนึ่งกล่อง มันจะก็จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ได้จับแบบไม่เสีย Taming Effect แบบว่าได้โบนัสเลเวลแบบเบิ่มๆ สมมติตัวนี้ ตัวนี้จะมาตอน เอ่อ เวลป่าอยู่ที่ ร้อยสี่สิบห้า ถ้าจำไม่ผิด ก็หลัง มันก็จะบวกเวลให้ประมาณ หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบ ประมาณนั้น แต่ถ้าตัวที่สมมติตัวที่ กีก้าเวล ร้อยห้าสิบ มันก็จะบอกให้ เจ็ดสิบเอ็ด เลเวล ก็เยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ไปดูกองทัพที่ผมใช้ในการตีบอส อ่า ชุดเทคบินไปเลย พื้นที่โทรศัพท์ผมมันไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้น <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมอัดไอ้ ว่าจะลองอัด Aberration ร้อยวันดู อัดไปได้ โอ้ย โยนน้ำลาย ใครเห็นก็ร้อง <laughs> อัดไปได้ประมาณ สี่สิบ นาที บวก สามสิบ นาที ก็ เจ็ดสิบ นาที ชั่วโมง สิบ นาที <laughs> โทรศัพท์มันร้องว่า พื้นที่เต็มน้อง ลบรูปเดี๋ยวนี้ <laughs> ร้อยวันก็น่าจะต้องพับไปก่อน แล้วก็อาจจะทำคลิปธรรมดา เพราะว่ามัน ว่างมากเลย งานนี้มาถึงแล้ว กองทัพแรดของผม ก็สแตทก็ประมาณนี้ ก็เลือดผมจะอัดไปหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น แล้วก็ damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ บวก imprint ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี ยูไทเรนัส ครับ กัปตันแบน อ่า กัปตันบาน ผม <laughs> ชื่อผมตั้งตามบันบาโร่จาก Monster Hunter นะ ก็มันมีขนเหมือนกัน <laughs> แต่นู่นมันเป็นกวางนะ เลือด อ่า ยูไทเรนัสผมจะอัพเลือดหมดเลย อัพห้าหมื่น อยู่ที่ห้าหมื่นหกนะ ยืนแท้งสบายๆ ยืนแท้งแล้วก็คำราม เนี่ยคำรามบัฟแบบเนี้ย อ่า ยืนสบายๆเลย ก็ได้ทั้งเกม แล้วก็มีหมูหิ้วอีกหนึ่งตัว ผมอัดค่าอาหารทั้งหมด เอ้ยไม่สิ อัดเลือดไปหมื่นหนึ่ง แล้วก็ค่าอาหาร อ่า ทุกตัวที่ไปใน ที่เอาไปสู้บอสอะ ผมแนะนำนะ อัดเลือดให้ถึงขั้นต่ำหนึ่งหมื่นเลยนะ ขั้นต่ำหนึ่งหมื่นนะ เพราะว่าเนี่ย ที่จริงแรดผมมียี่สิบตัว ตาย ตายในสนามรบไปหนึ่งตัวนะ เลือดหมื่นนี่เกือบจะไม่พอนะ อ่า ก็ไม่ถือว่าชนะ ไม่พูด พูด พูดว่าชนะได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่ เออไม่สิ เลือดมัน เอ่อ สิบแปดสิ ไม่ใช่ยี่สิบ เพราะว่ามันต้องรวมอันนี้ด้วย หมูกับกัปตัน ก็ที่เอาเข้าห้องบอสได้มันยี่สิบตัว ผมก็เอาได้ไปสิบแปด แล้วก็กัปตันหนึ่ง หมูฮิวหนึ่ง รวมยี่สิบ กลับมาสิบเก้า <laughs> แรดตายไปตัวหนึ่ง เศร้าซะเหลือเกิน พวกนี้ก็เลี้ยงมากับมือหมดเลยนะ คอยอิมพรินท์ คอยป้อนข้าวป้อนอาหาร โอเค ตัดกลับมานิดหน่อย เมื่อกี้มีปัญหานิดนึง อืม ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ ก็พาทัวร์หมดแล้ว แมปผมก็ ก็มีแค่นี้เนาะ คือตอนแรกผมจะกะจะเอาไวเวิร์นไป ไปสู้บอส แต่ว่า ดัน ไวเวิร์นมันเอาเข้าห้องบอสไม่ได้ แต่ว่ามันเอาไปเอาสู้ ไอ้ถ้าเป็น map ทะเลทรายมันเอาไปสู้กับแมนติคอร์ได้นะ แต่ว่าอันนี้มันสู้ไม่ได้ เศร้ามากเลย นี่ผสมไปแล้ว เนี่ยพอแล้วมั้งเนี่ย เออ รวมตรงนู้นก็ ก็ไวเวิร์นมันเอาเข้าไปไม่ครบยี่สิบตัว เพราะตัวมันใหญ่ วงวาร์ปมันไม่ค่อยพอเท่าไหร่ <laughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็ test test ไมค์เฉยๆ ก็พลามทั้งคลิปเลย <laughs> อืม อืม กิฟฟินผมได้มาวันที่สอง stat ประมาณนี้ ไม่ได้อัด damage อะไรมาก อัดเลือดพวกนี้จะได้ถึกๆไวๆ ไม่ได้เน้นเป็นสาย damage นี่ตัว damage นี่ ไวเวิร์นตัวแรกของแบบนี้เลย <laughs> นาบิเล ถ้าใครเล่นมอนฮันก็จะรู้จักชื่อนี้ damage ดามินเลอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็พ่น พ่นทีหนึ่ง ถ้าพ่นครบ ยังไง ถ้าอัดสายฟ้าเนี่ย ทีละหมื่นนะ ถ้าถ้าอัดครบอ่ะ ก็ถ้าอัดยาวๆ อัดแบบเนี้ย วิดีโอ save photo อัดปะวะ โอเค อัดอยู่ save save อืมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ก็มา test ไมค์ก็ถ้าราบรื่นดี แล้วก็ถ้าผมไม่ขี้เกียจอัดคลิปอะนะ <laughs> ไม่ ก็จะมาลงคลิปในแอปพลิเคชันนะ ผมก็เล่นจบไปแล้วแหละแอปพลิเคชัน แต่ว่าผมมีอันนี้ไง God Console ช่วงนั้นมันซื้อมาใหม่ๆ <laughs> ผมก็เลยขี้โกงไปเยอะอยู่ ว่าจะเล่นอีกสักรอบหนึ่งเล่นไม่ใช้นะ จะไม่ใช้ ไม่ใช้คำสั่งตัวนี้เลย อย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ถ้าแบบว่าไม่ได้ขี้เกียจหาของหรือว่าสถานการณ์ไม่แบบว่าอันตรายคอขาดบาดตายจริงๆก็จะไม่ใช้ ก็สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าถ้ามีนะ ก็สวัสดีครับ